ครับแต่เส้นรองเนี่ยเราจะต้องชะลอดูแล้วก็สร้างวินัยนะครับในเรื่องของความเข้าใจว่าเราเป็นเส้นรองเนี่ยถ้าเราวิ่งออกไปโดยที่เราไม่ได้มองเลยเนี่ย ปรึกษาหลายๆมิติครับไม่ว่าจะเป็นการทำตัวหนอน เส้นชะลอความเร็วต่างๆก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ เห็นควรว่าควรจะต้องทำกลัวว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือดราม่าเพิ่มเติมนะครับ สำหรับเรื่องอุบัติเหตุในแยกเรียกว่าแยกวัดใจนะครับที่ ศรีอนุสรณ์กับเบญจนะครับแยกนี้เนี่ย มีอุบัติเหตุ มาตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นนักเรียนนะครับตั้งแต่เบญจศรียาผมก็เห็นอยู่ เป็นประจำนะครับตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกคณะผู้บริหารชุดนี้เข้ามาเราก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะครับก็มีการสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการ ป้องกันและแก้ไขในจุดๆนี้นะครับเบื้องต้นทางกองช่างเนี่ยในช่วงที่เข้ามากองช่างก็มีรายงานมานะครับว่ามีการไปตั้งจุดป้ายหยุดแล้วก็มีเรื่องของไฟเหลืองไฟกระพริบตรงแยกนั้นทั้งสี่แยกทั้งสี่มุมเลยนะครับณปัจจุบันนะครับหลังจากที่มีอุบัติเหตุก็ห่างลงไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีอุบัติเหตุคือรถมีการเฉี่ยวชนกันที่แยกนี้อีกนะครับเราจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับ ไฟเหลืองหรือป้ายหยุดต่างๆนะครับว่ามีสภาพการใช้งานที่ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับในเบื้องต้นนะครับเราก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าป้ายไฟกระพริบเหลืองต่างๆเนี่ย ชำรุดไปหนึ่งป้ายคือมันผุและอาจจะมีอุบัติเหตุทำให้ป้ายเนี่ยหักชำรุดไปนะครับเบื้องต้นทางเทศบาลได้ประชุมพูดคุยกันนะครับว่าจะคงเข้าไปซ่อมแซม ในเรื่องของเสาแล้วก็ป้ายให้มีลักษณะของความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อลดปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับได้ปรึกษากับทางสผอ.เมืองนะครับทางท่านผู้กำกับท่าน รองผู้กำกับจราจรนะครับเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้นะครับปรึกษาหลายๆมิติครับไม่ว่าจะเป็นการทำตัวหนอน เส้นชะลอความเร็วต่างๆก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ เห็นควรว่าควรจะต้องทำกลัวว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือดราม่าเพิ่มเติมนะครับสำหรับเกี่ยวกับตัวหนอนนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเทศบาลเมืองจันทร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราคงจะต้องเข้าไปทำป้ายสะท้อนแสง ที่มีขนาดให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นรวมถึงการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าแบตจะเสื่อมบางตัวนะครับแล้วก็จะลงไปซ่อมแซมทุกอย่างให้เรียบร้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถและถนนนะครับน้องๆเด็กนักเรียนนะครับ ว่าเส้นหลักเนี่ยมันเป็นเมนหลักอยู่แล้วเราไม่สามารถไปติดตั้งป้ายหยุดต่างๆได้นะครับแต่เส้นรองเนี่ย เราจะต้อง ชะลอ ดูแล้วก็สร้างวินัยนะครับในเรื่องของความเข้าใจว่าเราเป็นเส้นรองเนี่ยถ้าเราวิ่งออกไปโดยที่เราไม่ได้มองเลยเนี่ย ปัญหาก็อาจจะไม่ได้แก้ได้โดยร้อยเปอร์เซ็นต์จากเครื่องหมายหรือไฟเหลืองต่างๆนะครับก็เป็นที่ กังวลเหมือนกันนะครับที่เราได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีความกังวลว่าถ้า บางเคสเนี่ยเราดูจากวงจรปิดเนี่ย น้องๆหรือว่าประชาชนเนี่ยคือเราไม่ได้มองป้ายหรือมองไฟเหลืองเลย เราวิ่งออกไปเลยนะครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะเส้นรองนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนอยากให้ชะลอความเร็วและ มองซ้ายมองขวาก่อนที่จะข้ามแยกด้วยตรงนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนครับ